โรงเรียนวัดล้านตอง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 181 คน มีคณะครูจำนวน 16 คน ให้บริการด้านการศึกษา พื้นที่ 8 หมู่บ้านของตำบลห้วยทราย ภายใต้การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการบริหารงานของนายปรัชญากานิน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดล้านตอง วิสัยทัศน์ในการบริหารคือ ใช้หลักปรัชญา พัฒนาสู่มาตรฐาน สืบสานวัฒนธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีความเป็นสากล มุ่งเน้นการบูรณาการการจัดการศึกษา และพัฒนาหลักสูตร โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จากการปฏิบัติงานในรอบปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนวัดล้านตอง ได้ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ที่มุ่งเน้นคุณภาพตามมาตรฐาน มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการจัดทำโครงการกิจกรรม ที่จะช่วยพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ให้สอดคล้องกับแนวทางการประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานของสถานศึกษา โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ โรงเรียนวัดล้านตองมีผลการประเมินตนเองมาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน ระดับคุณภาพดีเลิศ 1. ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนวัดล้านตองมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลาย มีรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีกิจกรรมที่ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักการวิเคราะห์ การคิดคำนวณ ส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ผ่านการเรียนรู้แบบโครงงาน มีการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ผ่านโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ RT NT ONET พัฒนาทักษะพื้นฐานและเจตคติในงานอาชีพ โดยมีวิชาวิชาชีพเป็นวิชาเพิ่มเติม เพื่อเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพในอนาคต มีผลการประเมินตนเองด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการระดับคุณภาพดีเลิศ โดยมีผลการประเมินตนเองในแต่ละประเด็นดังต่อไปนี้ 1.1 นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ นักเรียนมีผลการประเมินความสามารถในการอ่านในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 59.67 ผลการประเมินความสามารถในการเขียนในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 70.07 ผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนด้านการสื่อสารในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 91.16 ผลการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในระดับเกรด 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 1.2 นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาได้ นักเรียนมีผลการประเมินสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน ด้านการคิด ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 93.37 ผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ด้านการแก้ปัญหา ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 86.74 1.3 นักเรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม นักเรียนชั้นป.1 ถึงป.3 มีผลการประเมินความรู้ ทักษะพื้นฐานในการออกแบบชิ้นงาน ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 66.67 นักเรียนชั้นป.4 ถึงป.6 มีการประเมินการสร้างชิ้นงานในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 68.06 นักเรียนชั้นม.1 ถึงม.3 มีผลการประเมินการทำโครงงานในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 66.57 นักเรียนชั้นป.4 ถึงม.3 มีผลการประเมินการนำชิ้นงานหรือโครงงานไปเผยแพร่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 63.89 1.4 นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร นักเรียนมีผลประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนด้านการใช้เทคโนโลยีในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 90.06 1.5 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยรวมร้อยละของผลการเรียนทุกกลุ่มสาระของสถานศึกษา ในระดับเกรด 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 61.19 1.6 นักเรียนมีความรู้พื้นฐาน ทักษะ และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ นักเรียนมีผลการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ในระดับเกรด 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 95.03 นักเรียนมีผลการเรียนในวิชาวิชาชีพ ในระดับเกรด 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 86.49 2. ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 เป็นหลักสูตรอิงมาตรฐาน ซึ่งกำหนดสิ่งที่ผู้เรียนพึงรู้และปฏิบัติได้ ไว้ในมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด นอกจากผู้เรียนจะมีความรู้แล้ว ต้องมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนดด้วย โรงเรียนวัดล้านตองได้ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดี โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม มีการพัฒนาผู้เรียนให้มีความซื่อสัตย์ โดยมีหลักสูตรต้านทุจริตในรายวิชาเพิ่มเติม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ผ่านโครงการวิถีพุทธ วิถีไทย และวันสำคัญ มีการไปศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน พัฒนาทักษะการเล่นดนตรีพื้นเมือง และดนตรีไทย อย่างเต็มตามศักยภาพ มีการส่งเสริมสุขภาพ และการปฏิบัติตนให้ถูกสุขลักษณะ รวมถึงมีการประเมิน SDQ เพื่อการติดตามดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไป มีผลการประเมินตนเองด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ระดับคุณภาพดีเลิศ โดยมีผลการประเมินตนเองในแต่ละประเด็นดังต่อไปนี้ 2.1 นักเรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในระดับดีเยี่ยมขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 87.29 นักเรียนมีผลการประเมินการเป็นแบบอย่างที่ดีตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 40.33 2.2 นักเรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่น และเห็นคุณค่าของความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี และภูมิปัญญาไทย นักเรียนมีผลการประเมินการแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 92.27 นักเรียนมีผลการประเมินการร่วมกิจกรรมวันสำคัญ และประเพณีของท้องถิ่นในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 96.69 นักเรียนมีผลการประเมินการเล่นเครื่องดนตรีไทย หรือพื้นเมืองในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ100 นักเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษาข้อที่ 7 รักความเป็นไทย ในระดับดีเยี่ยมขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 93.33 2.3 นักเรียนยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย นักเรียนมีผลการประเมินการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข บนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคล ชาติพันธุ์ ศาสนา และวัฒนธรรม ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 96.69 2.4 นักเรียนมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานกรมอนามัย ในระดับสมส่วนร้อยละ 79.01 นักเรียนมีผลการประเมินจุดแข็งและจุดอ่อน SDQ ในระดับปกติร้อยละ 79.56 นักเรียนมีผลการประเมินการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างเป็นสุข เข้าใจผู้อื่น ไม่มีความขัดแย้งกับผู้อื่น ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 58 มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนวัดล้านตอง มีผลการประเมินตนเอง มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารจัดการ ระดับคุณภาพ ดีเลิศ โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์และพันธกิจในการจัดการศึกษาที่ผ่านกระบวนการวิเคราะห์ องค์กร โดยการมีส่วนร่วมอย่างเป็นระบบ มีนวัตกรรมในการบริหาร Q-Rich และน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการศึกษา ทำให้โรงเรียนสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ ด้านการบริหารการจัดการศึกษา ขับเคลื่อนด้วยหัวหน้างาน 4 ฝ่าย มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนร่วมในการพัฒนา ทั้งครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ได้ประชุมร่วมวางแผน และรับทราบแนวทาง นำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อการจัดสรรทรัพยากร และงบประมาณ ในการดำเนินงาน ด้านการดำเนินงานพัฒนาวิชาการ โรงเรียนกำหนดนโยบายการจัดการเรียนการสอนที่เน้นคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูมีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และคุณครูทุกคนคิดค้นนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนอย่างน้อยคนละ1นวัตกรรมต่อปีการศึกษา แก้ปัญหากลุ่มผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss Recovery ให้กับผู้เรียนทุกระดับ ครูผู้สอนทุกคนร่วมกันพัฒนาแบบฝึกทบทวน และการสอนเสริมเพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนแต่ละระดับชั้น ด้านการพัฒนาครู โรงเรียนได้สนับสนุนเพื่อพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ตรงตามความต้องการของครูและสถานศึกษา โดยส่งเสริมให้ครูทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างน้อย 20 ชั่วโมงต่อปี และจัดทำรายงานการประเมินตนเอง SAR ทุกปี และจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อพัฒนางานการจัดการเรียนรู้และงานสนับสนุนกิจกรรมการเรียนรู้จำนวนไม่น้อยกว่า 50 ชั่วโมงต่อปีได้ ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ได้ดำเนินการพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและปลอดภัย จัดสร้างฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา จำนวน 4 ฐาน ด้านการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารงานและการจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการปรับปรุงระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตภายในโรงเรียน ติดตั้งสื่อเทคโนโลยีในห้องเรียนครบทุกห้องเรียน ใช้โปรแกรมการบริหารสถานศึกษา เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาการศึกษา มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนวัดล้านตองให้ความสำคัญของกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จึงได้จัดการเรียนการสอนผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง โดยส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูมีการบริหารจัดการชั้นเรียนในเชิงบวก มีการตรวจสอบและประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลไปพัฒนาผู้เรียน และยังมีการนิเทศการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำผลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาด้านการเรียนการสอน โรงเรียนวัดล้านตองมีผลการประเมินตนเองมาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพดีเลิศ โดยมีประเด็นการพิจารณาดังนี้ 1. การจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิต ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ โดยครูมีแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้เฉพาะสำหรับผู้ที่มีความจำเป็นและความต้องการช่วยเหลือพิเศษ ให้กับนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ และมีการเผยแพร่ครบทุกคน คิดเป็นร้อยละ 100 2. การใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ผลประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ โดยครูมีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการจัดการเรียนรู้อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 3. การบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก อยู่ในระดับดีเลิศ โดยครูมีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 4. การตรวจสอบและการประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ โดยครูมีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ100 5. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ โดยครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ รวมทั้งให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ100